อันตรายใดๆอย่าได้ปรายมา
สวัสดีค่ะ อยู่กับสมร ชาแนลค่ะ
กុំដេញយ៉ាដេញក្រអុយមានឈោលៀបមានជ័យ ร่ำรวยเงินทองทรัพย์สินเรือนทองไหลมาเทมา อาชีพการงานเจริญก้าวหน้า คนนับหน้าถือตาชื่อเสียงดังไกล ขอบุญบารมีคุ้มครองลูกหลานหญิงชาย คิดใดสำเร็จดังหมายมุ่งมาดปรารถนา คิดใดสำเร็จดังหมายมุ่งมาดปรารถนาเถิด
อันนี้อาจารย์นะคะ รำ อาจารย์รำนำหน้า
ខ្ញុំអទាំងឡាយដែលមករំថ្វាយបួងសួងរិលគ្នាសំបីសំគូរវេលាកូនចៅរិលគ្នាក្រាបលាអង្គទេពទេវតាសំបីសំគូរដល់វេលាកូនចៅរិលគ្នាក្រាបលាអង្គទេពទេវតាលាអង្គស្ដេចជាម្ចាស់ប្រាសាទលាតាយាយដែលថែរក្សាលាអង្គស្ដេចម្ចាស់ប្រាសាទលាតាយាយដែលថែរក្សាកូនចៅលាអើយណាសំបញ្ច ប់ល្បែងរំ មករៀមដៃខ្ញុំអត់ទាំង10ក្រាបបញ្ចប់ប៉ុណ្ណេះណា
ซ้อมรำซ้อมรำรำจริงพรุ่งนี้ แต่พรุ่งนี้ยายไม่ได้มาก็เลยมาให้ดูซ้อมเพราะว่าพรุ่งนี้ยายจะไปงานช้าง เลี้ยงโต๊ะจีนช้างพรุ่งนี้ก็เลยไม่ได้มา วันนี้เขาซ้อมใหญ่ พรุ่งนี้รำจริง มันตรงกันกับงานช้างเลยไม่ได้มา
แสดงว่าไม่มีตึ้งๆใช่ไหม อ๋อเขาไม่ได้เปิดต่อ
แต่กลางคืนงานกลางคืนมา
มันจะมีตึ้งๆแล้วให้ไหว้
งานกลางคืนจะมีจะมาแต่ว่ากลางวันพรุ่งนี้ไม่ได้มามากลางคืน
เดี๋ยวรอบสองเนาะ ทีนี้ ขออนุญาตนะคะ ฝั่งเนี้ยมันจะต่างตรงไหน ตรงเนี้ย10แถวทางนู้น7นะคะ ทางนี้10ทางนู้น7ทีเนี้ยยังเหลือที่ยังไม่ได้มาอีก3อบทใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้น
มายังไม่หมดนะคะ
วันจริงคงต้องเพิ่มแถวทางนู้นอีก
วันจริงเป็น
3 มันจะได้ balance
เยอะเลยนะคะ
ทีเนี้ยแถว1 2โอเคแล้ว3 4 5 6เกิดอะไรขึ้น
เหลือประมาณ 30% น่ะ ที่ยังไม่มา
3 4 5 6เกิดอะไรขึ้นทำไมมันออกเป็นอย่างเงี้ย ข้างหลังอะตรงนะแต่ข้างหน้าอะไม่ตรงอะไม่เข้าใจเนี่ย
งานกลางคืนยายมาอยู่แต่ว่างานกลางวันพรุ่งนี้ไม่ได้มา
ขยับมานิดนึงได้ไหมคะ เห็นไหมคะ ห่างมากเลย
แสงสีเสียงไงพรุ่งนี้ตอนเย็นนะ
ห่างมากเลยก็เลยว่า
พรุ่งนี้ตอนเย็นแสงสีเสียง
พี่ต่อ2 มือหรือว่า ต่อมือเดียวทำไมมันกว้างจังเลยขยับมาเลยค่ะขยับมาเลย ชนแขนดูซิชนแขนดูซิ
รำอัศราพรุ่งนี้
ใช่ไหมคะพอรำไปรำมาปุ๊บข้างหลังตรงนะแต่ข้างหน้า มันเป๋
หนาวมาก ตอนนี้หนาวมาก
มันเบี้ยวมันเบี้ยวมันเบี้ยวเห็นไหมเนี่ย 1 2 3นี่ยังไม่ตรงเลยพวกดู
ถ้างานช้างปีใดก็หนาวตลอดนะคะ FC ถ้างานช้างหนาวตลอดเลยนะคะ
เนี่ย 1 2 3 เนี่ย เห็นไหม เนี่ยตัวเองขยับมานี่ ตัวเองขยับมานี่
มีงานช้างปีไรหนาวตลอด FC เอ้ย
เนี่ย3คนเนี่ย1 2 3เนี่ย3คนเนี่ยมาทางนี้ นี่ล่ะได้ไหมคะได้ไหมได้ไหม วัด
จัดแถวใหม่นะคุณจิ๋มนะ
แขน เนี่ยมันบางแค่3เนี่ย
อุ้ยแม่
เอานางรำจัด
1 2 3 4